สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเฮาสิมาครับ ทำการประหยัดหัวอาหารครับในการที่จะ อ่า ลดค่าใช้จ่ายครับในการเลี้ยงปลาของเราครับมื้อนี้เฮาก็มีหัวอาหารครับพี่น้องพร้อมกับแหนแดงครับแหนแดงนี่เฮาขอมาครับประมาณกำมือหนึงเฮามาใส่ในอ่างไว้ครับเต็มอ่างเลยครับมื้อนี้ครับหนึ่งถุงใหญ่ครับ เฮาสิมา เอาคลุกใส่ครับหัวอาหารครับนี่หัวอาหารเราใส่ประมาณจักหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งกิโลหรือเกือบเกือบโลครับ เฮาก็เอาอันนี้ใส่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไปเลย แหนแดงครับ นี่พี่น้องได้แล้วครับนี่ แหนแดงครับเข้ากับเข้ากับคลุกเลยครับพี่นี่ครับ คลุกเลยครับ คลุกเข้าไปเลยครับมันนี้ครับเขาจะเอาใจปลากินพืชครับพี่น้อง แหนแดงครับมีโปรตีนสูงครับร่วมกับอ่าเรียกว่ายังก่อน ไอ้ของเฮาครับนี่ นี่ครับ หัวอาหารเฮากับมีโปรตีนสามสิบอยู่แล้วครับใส่แหนแดงเข้าไปอีกครับนี่ นี่ครับคนไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยคนไปเลยครับ นี่ครับคนไปเรื่อย ย้ำไปเรื่อยครับนี่ให้มันเข้ากันนะครับมันเป็นก้อนเป็นก้อนครับ เอาสิปั้น นี่ครับ น้อง มีมือถือ <laughs> อ่าครับ นี่คนครับใส่น้ำพ่อหมาดๆนี่นะครับพี่น้องพ่อปั้นเป็นก้อนได้ครับ ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ก็ดีนะครับนี่แหนแดงครับเพาะง่ายครับพี่น้อง นี่ครับเฮาขอมากำเดียวครับพี่น้อง เขาให้มาครับเฮาก็มาเฮ็ดพันธุ์เอาครับนี่มีให้ตลอดปีตลอดชาติ นี่ครับเป็นการประหยัดหัวอาหารไปในตัวครับ ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ อ่าครับ อ่า แล้วก็สามารถ ปั้นเป็นก้อนได้แล้วครับนี่ เขาจะไปดึกให้ปลาครับพี่น้องครับติดตามรับชมนะครับ หนวดหนวดไปครับ นี่ครับเริ่มเห็นไหมครับ เริ่ม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ย้ำย้ำไปเลยครับ อ้าวนี่นี่ เป็นก้อนแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปอาหารปลากันครับ ไปลุย ครับพี่น้องครับตอนนี้เขากับยุทธศาสตร์แล้วครับเป็นอย่างเขาผสมหัวอาหารมาเมื่อกี้ครับก็เขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับพี่น้องครับปฏินี้เขาจะมาเบิ่งครับว่า อ่า ปลาสิกินบ่ครับไปชมกันเลยครับ คือหัวอาหารครับที่เขาได้ผสมมาเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาสิปั้นครับ ปั้นเป็นก้อนครับ นี่ครับปั้นเป็นก้อนแล้วโยนลงไปนะครับนี่ ปัง โอ้โหครับปูพุ่นอ่ะ กินบักดีนะครับ โอ้ได้ทั้งหัวอาหารได้ทั้งแหนแดงครับโปรตีนล้วนๆครับมื้อนี้ สู้มือไก่ครับพี่น้อง มา มาครับ อืม บางก้อนที่สองมาทีนี้ครับ นี่ครับปั้นครับ นี่ครับปั้นครับ ปั้นเป็นก้อนครับเนียนๆไปเลยครับ ให้มันตอดครับ เอาไปให้ อันนู้นเลยนี่ครับอันนี้เป็นทำ ไปเข็งครับ <laughs> อย่าไปเยก <laughs> นี่ครับโอ้โห โอ้โห ช่อน ครับ นี่ครับปั้นเป็นก้อนนะครับ ประโยชน์ของการที่ปั้นเป็นก้อนนี่ เขาสามารถดึกไก่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เขาดึกไก่ได้เลยครับนี่ เขาจะไปมุ่มพุ่นกันเลยครับเบื้องหน้าครับมุ่มพุ่น ดึกไปครับพุ่น ตาม มาแล้วครับ แต่ให้เรด้ามาโยนโชว์ครับ ปั้นครับ นี่ครับ เอาลงไปครับให้ปลากินครับพุ่นครับ เมื่อใกล้ครับ บอกพุ่นครับปลาตอดแล้ว
นี่เหรอ
โอ้เก่งมากถูกต้อง
โอ้โคตรแม่นเลย อ่ะปั้นอีกปั้นอีก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะเห็นมันมันกินน่ะนะเห็นไหมเห็นไหมอ่ะปั้นลงอีกปั้นลงอีกนี่นี่เห็นไหมมันกินแล้วนี่ครับลูก
อ่า อ่าครับ
นี่นี่มันรอกินอยู่นี่เห็นไหมสีแดงๆมันรอกินอยู่เนี่ย
ปั้นดีๆลูก ปั้นเล็กๆเออปั้นใหญ่ก็อ่ะปั้นปั้นมันแน่นเป็นกลม
เนี่ยเอาให้ตัวสีแดงๆกินหน่อย
ๆอืม
โยนลงมาเลยมายืนข้างแม่ก็ได้
ใหญ่มาก
เห็นไหมใหญ่มาก
อ่าป่ะ
เอ๊ะมันตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปเลยลูกเดินไปเลย
นั่นน่ะเอาลงข้างแม่เนี่ย
ดีนะ
นั่นแหละโอ้โห
โอ้โหโคตรแม่นอ่ะ
โคตรแม่นอ่ะเอามาอีกเอามาอีก
ปั้นอีก
เนี่ยมันรอกินอยู่เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเนี่ยปลาเล็กๆก็กินเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหปั้นลูกใหญ่เลยโอ้โห อ่ะครับพร้อมแล้ว เอา <laughs> ไปปั้นดีดิ ปั้นโยนลงไปเลยลูกไปมันรออยู่มันรอกินอยู่เนาะ
หนูจะปั้นเป็นลูกควาย
อืมเอาปั้นดิ
หนูจะปั้นเป็นลูกควาย
อืมเอาปั้นไปลูกอะไรก็ปั้นนะเนาะ
เนี่ยไงลูกควาย
อืม
ไหนลูก
เอาเลยมันจะค่ำมันจะค่ำอุ้ย
ลูกปลา
อ่ะโยนโยน
นี่ลูกปลา
โอเคอายอนลองดู
อืม
หนูหนูหนูปั้นลูกปลา
โยนไหมมัน
โอเคเก่งมากอายอน
อ่ะโยนเลย
โอ้เก่งมากโอ้มันตามไปกินแล้ว
โอ้